ผมชื่อจ้อยครับ ผมชอบกินเหล้าแบล็คครับ เสี่ยสวัสดีครับ เฮ้
อะไรของมึงวะ ไอ้จ้อยกินแบล็คเหรอ
ใช่ครับ ไอ้จ้อยมันกินแบล็คครับ ไอ้จ้อยลูกพี่เสี่ยครับ
ไปบ้านมัน แบบหลอย อย่าให้มันรู้ตัว ไอ้จ้อย
มีอะไรเหรอครับเสี่ย
ได้ข่าวว่ารวยแล้วนี่
ใช่ มีปัญญาสแต็กแบล็คด้วย แต่ไม่มีปัญญาใช้หนี้ นั่นแบล็คขวดละ 130 บาทเท่านั้นนะเฮีย
ขวดละ 130 นี่นะ
<laughs> แบล็คแคท
เฮ้ย ต้องดื่มแบบสแว็กแคทเลย ไอ้จ้อย
ขอแก้วดิ <laughs>